สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube วันนี้วันขอพูดถึงฉาก CG CG คือคอมพิวเตอร์กราฟิก หรือสอนทำกราฟิก คอมพิวเตอร์กราฟิกในคลิป YouTube ด้วยตัวเองออกแบบด้วยตัวเองแบบที่กราฟิกของเราจะไม่ซ้ำกับใคร CG ที่วันพาทำนะคะ เป็น CG ที่เรียกว่าการทำฉากด้วย Green Screen ก็คือการใช้ผ้าสีเขียวหรือฉากสีเขียว ใช้ในการดึงฉากสีเขียวออกแล้วแทนที่ด้วยคลิปใน YouTube ก็จะช่วยสร้างให้คลิปมีสีสันขึ้น แต่การสร้าง CG ไม่ได้หมายความว่าคลิปของเราจะมีผู้ชมมากขึ้นแต่อย่างใดนะคะ แต่มันหมายถึงการทำคลิปให้น่าชมมากขึ้น จะทำให้ผู้ชมดูคลิปเรายาวนานขึ้น ถ้าใครเข้ามาดูคลิปของเราแล้ว CG หรือเรียกว่าเอฟเฟกต์ในคลิป จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ชมเกิดความสนใจคลิปมากขึ้น แล้วเมื่อเราใส่ CG หรือใส่เอฟเฟกต์ลงไปในคลิปแบบที่สามารถกระตุ้นให้ผู้ชมดูคลิปเราอย่างต่อเนื่องได้ คลิปของเราจะจัดเป็นคลิปมีคุณภาพ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มเป้าหมายในช่องของเราชอบดูอะไรแน่ วันขอยกตัวอย่างช่องที่วันทำสองช่องทางก็คือช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ส่วนใหญ่แล้ววันจะเน้นทำคลิปท่องเที่ยววิวธรรมชาติและเก็บเห็ดในป่าสวีเดน เอฟเฟกต์ที่ใช้ก็ต้องไม่มากค่ะ เพราะว่ากลุ่มของผู้ชมนะคะจะชอบชมวิวธรรมชาติแล้วก็เสียงของธรรมชาติ มากกว่าการใส่เสียงดนตรีหรือเสียงเอฟเฟกต์หรือ CG ประกอบใดๆทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายและผู้ชมของเรานะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ชมของเราชอบคลิปแบบไหน นั่นก็คือการดูและการสังเกตจากคอมเมนต์ค่ะ การอ่านคอมเมนต์ของผู้ชม คือแนวทางการพัฒนาคลิปของเราได้ตรงตามกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เราอยากให้คลิปเรามีผู้ชมมากที่สุด นั่นก็คือการตอบโจทย์ หรือเรียกง่ายๆว่าเอาใจผู้ชมให้ได้มากที่สุดนะคะหนึ่งคอมเมนต์จะทดแทนกับเสียงหรือความเรียกร้องจากผู้ชม หนึ่งพัน เท่า อันนี้คือตามสถิติของ YouTube ผู้แสดงออกหนึ่งคนหมายถึงการรับชมคลิปเรา หนึ่งพัน คน เราจะเจอ หนึ่ง คนที่คอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราแก้ไขข้อคอมเมนต์หนึ่งข้อ นั่นแสดงว่าเราจะได้ใจผู้ชมอีก หนึ่งพัน คน เพราะฉะนั้นข้อติเตียนหรือว่าข้อพิจารณาหรือคำแนะนำในการพัฒนาคลิปในช่องของเรา มันมาจากผู้ชมคลิปของเราด้วยตัวเองค่ะ หากว่าช่องไหนไม่มีคอมเมนต์จากผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคลิปในอนาคต เราก็ต้องหารูปแบบการพัฒนาคลิปของเราด้วยตัวเอง อันนั้นจะยากกว่าการที่มีคนมาคอมเมนต์บอกเราตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าช่องไหนคลิปของใครยังมีผู้ชมดูคลิปเราในระยะเวลาสั้นๆ ก็ลองใช้ CG หรือ เอฟเฟกต์ เข้ามาเป็นตัวช่วย ส่วนใครที่ใช้ Kinemaster โปรแกรมการตัดต่อคลิปอัตโนมัติ จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกใช้เยอะมากๆ แบบที่เราไม่ต้องสร้างเองเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้เป็นหรือไม่ ส่วนแนวทางการทำ CG ใช้ วันใช้สำหรับการตัดต่อใน iMovie หรือสำหรับคนที่อยากสร้างเอฟเฟกต์ใช้ด้วยตัวเอง เราก็จะใช้ได้ ส่วนวันนี้ช่วงนี้วันทำเอฟเฟกต์แจกผู้ชมนะคะ เป็นฉาก Green Screen ซึ่งเป็น CG ฉากนำเข้าและปิดคลิป ฉาก Introduction และฉาก Outroduction พร้อมกับพื้นที่ในวันในการวาง End Screen ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า วินาทีอัตโนมัติ แล้ววันนี้จะพาไปดูค่ะว่าเราจะวาง CG Green Screen แบบนี้บนคลิปได้อย่างไร ทั้งวิธีการตัดต่อใน iMovie สำหรับคนที่ใช้ iPhone และ iPad โปรแกรมฟรีตัดต่อคลิปวิดีโอ YouTube แบบไม่มีโลโก้กัน และเทคนิคสั้นๆง่ายๆสำหรับคนที่ใช้ Kinemaster จะดึงฉาก Green Screen ออกได้ยังไงติดตามชมค่ะ การใช้ฉาก Green Screen ในโปรแกรม iMovie ตัดต่อคลิปนะคะ ให้เราเริ่มจากการวางฉากของคลิปให้เรียบร้อยก่อน นี่คือฉากนำเข้าของช่องติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube วันจะวางปกคลิปสร้างเป็นเอฟเฟกต์ค่ะ แล้วจะใส่ฉาก Green Screen ด้านบนคลิปแบบนี้เป็นฉากนำเข้าสวัสดีค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นฉากผ้าม่านเปิดนำเข้าคลิป ซึ่งเราต้องวางตำแหน่งเหนือคลิปให้พอดีกับฉากสวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคลิปจะต้องมีคำว่าสวัสดีค่ะผู้ชม หลังจากที่ม่านเปิดออกนะคะ โดยวิธีการเลือกวางคลิปที่เราจะตัดต่อก่อนนะคะ แล้วกดคำว่าวิดีโอค่ะ เพื่อเลือกฉากที่เป็น Green Screen นะคะ กดที่ฉากที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดที่จุด สาม จุด ตรงฉาก แล้วกดคำว่าฉากสีเขียว สีน้ำเงิน คลิปที่เราวางนะคะ จะถูกดึงสีเขียวออกแทนที่ด้วยคลิปวิดีโอที่เราต้องการ ไปชมตัวอย่างของคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ นี่คือตัวอย่างที่ ตัดต่อใส่ Green Screen เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำเข้าด้วย Introduction ที่เป็นหน้าปกแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยผ้าม่านที่ปิดค่ะ และผ้าม่านจะค่อยๆเปิดออกพบฉากสวัสดีค่ะของเรา แบบนี้ค่ะ ไปดูวิธีการใส่เสียงใน iMovie นะคะ เมื่อเราวางเอฟเฟกต์เสร็จแล้วให้เรากดที่สัญลักษณ์เสียงเมนูคำสั่ง แล้วเลือกคำว่านำเข้า แล้วเลือกเสียงที่เราบันทึกไฟล์เสียงไว้นะคะ แล้วเราก็ปรับเสียงในตำแหน่งที่เราต้องการ อันนี้คือเสียงซาวด์ดนตรีอีสาน เป็นเสียงนำเข้าของช่อง ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ ก็จะวางเสียงแบบนี้ ดูเทคนิคการตัดต่อเสียงด้วยนะคะ เสียงเราก็สามารถตัดต่อได้ เราจะเห็นว่าเสียงจะดังมากๆนะคะ วันจะกด คลิกไปที่ไฟล์เสียงค่ะ ให้มันมีกรอบล้อมรอบที่ไฟล์เสียงสีฟ้านะคะ แล้วเลือกคำว่าสร้างซ้ำ เราจะมีไฟล์เสียงสองเสียง เสียงแรกจะเป็นเสียงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงที่สองวันจะปรับเป็นเสียงอ่อน เสียงเต็มจะนำเข้าแค่ Introduction เท่านั้น ส่วนเสียงเบาจะ ยาวมาถึงฉากพูดของเราค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ เสียงดังจะมาถึงตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นเสียงเบาให้ได้ยินเสียงเราพูดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างอีกครั้ง ท้ายคลิปนี้เราจะเห็นว่าแถบเสียงเสียงสีฟ้าด้านบนนะคะ จะมีสองแถบก็คือแถบแรกเสียงดังมาก กับแท็บที่สองเสียงเบาในขณะที่เราพูดเสียง เราก็จะใช้เทคนิคการวางเสียงสองเสียงแบบนี้นะคะเราก็จะได้เสียงแบบนี้ค่ะ เราจะปรับให้มันตรงกับล็อกที่เราพูดนะคะ เมื่อปรับได้ตรงกับล็อกที่เราพูดก็ถือว่าสำเร็จไปชมตัวอย่างกันจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ เท่านี้เราก็จะมีคลิปจากโปรแกรม iMovie สำหรับการใช้ฉาก Green Screen แล้วนะคะ ทุกๆท่านหวังว่าคลิปนี้จะเป็นเทคนิคดีๆ ให้กับทุกท่านได้ลองนำไปใช้ดูนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำฉาก Green Screen ในโปรแกรม Kinemaster กันค่ะ ทำแบบไหนดูคลิปสั้นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Kinemaster นะคะ ก็คือเราต้องเริ่มสร้างคลิปก่อนค่ะ กดคลิกเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกไซส์ YouTube เป็นไซส์ สิบหกคูณเก้า กดเข้าไปนะคะ แล้วกดคำว่าต่อไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกวางคลิปก่อน คลิปที่เราต้องการจะตัดต่อนะคะ กดเข้าไปที่คำว่า Media แล้วกดเลือกวิดีโอค่ะ เลือกรายการวิดีโอที่เราต้องการใส่ฉากนะคะ ให้เราเลือกวางแบบนี้นะคะ ฉากแรกเลยให้เป็นรูป เพราะเราสามารถปรับแต่งระยะเวลาความสั้นยาวของรูปได้ และฉากที่สองเป็นการนำเข้าแบบสวัสดีค่ะ ลองฟังดูนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เป็นแบบนี้นะคะ intro ที่ทำแจกคือ intro ที่เป็นผ้าม่านเปิดในขณะที่เราพูดว่าสวัสดีค่ะ ให้เป็นการเปิดตัวเราออกมานะคะ ให้เรากดไปที่ Layer ค่ะ เลือกวางคลิปตัดต่อคลิปก่อน แล้วเลือกกด Layer ก็คือสิ่งที่มันอยู่บนคลิปที่เราวางเอาไว้ ด้านล่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เราเรียกว่าคลิปปกติเนื้อหาคลิปของเรา แล้วสิ่งที่เราจะใส่บนคลิปเราเรียกว่า เอฟเฟกต์ นะคะ ซึ่งภาษาของ Kinemaster จะเรียกว่า Layer ให้เรากดไปที่ Layer ค่ะ แล้วกดเข้าไปที่คำว่า Media เลือก วิดีโอที่วันที่บันทึกไว้ของฉากนำเข้าที่ทำแจกนะคะ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างสีม่วงให้ดูค่ะ ก็เลือกฉากนำเข้านะคะ มาวางไว้ด้านบนค่ะ กำลังหาอยู่นะคะ ตอนนี้ต้องขออภัยที น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เลือกกดวาง แล้วเมื่อคลิปตัวที่สองที่วางบนคลิปมันจะอยู่ด้านบนเสมอ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้คลิปที่เราจะวางแล้วนะคะ เราก็ขยายให้เต็มหน้าจอค่ะ คลิปนี้นะคะ มันจะไปปิดภาพที่เราวางด้านล่าง ซึ่งเราสามารถปรับความสั้นความยาวของภาพได้ เสร็จแล้วให้เราคลิกเลือก ฉากที่เป็น Green Screen ค่ะ ก็คือฉากผ้าม่านที่มันเปิดเข้า ที่มันมีฉากสีเขียวด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ แล้วเราเลือกขยายภาพให้เต็มหน้าจอนะคะ นี่คือโปรแกรม Kinemaster ค่ะ พอเราขยายภาพเต็มหน้าจอ ให้เราเลือกกดเมนูคำสั่งในสีดำขวามือคำว่า Chroma Key ค่ะ แล้วกดเปิดนะคะ ตอนนี้สีที่เราตัดได้คือสีม่วง ให้เรากดไปที่จุดสีม่วงนะคะ เพื่อเลือกที่จะตัดสีเขียวแบบนี้บนหน้าจอนะคะ ให้กดที่ปุ่มสีม่วงค่ะ แล้วเลือกสีเขียวค่ะ กดเลือกที่สีเขียวแล้วกดเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ ตอนนี้สีที่ถูกตัดออกคือสีเขียว เราจะเห็นว่าการตัดอัตโนมัติสีมันจะจางๆ ให้เรามาปรับตัวเลข สองตัวด้านบนนะคะ แล้วดูให้สีของมันเหมาะสมกับสีที่ตัดออกนะคะ นั่นก็คือสีม่านต้อง ต้องเต็มผ้าม่านนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อปรับตัวเลขได้ให้เรากดเครื่องหมายถูกขวามือด้านบนนะคะ แล้วลองเล่นคลิปดูค่ะ ผ้าม่านที่เปิดก็จะเป็นสีสมูท แบบนี้ค่ะ นี่คือฉากที่เราวางฉากแรกและฉากที่สอง เป็นผ้าม่านที่เปิดออกแบบนี้ เจอกับฉากคำว่าสวัสดีค่ะ พอดี แบบนี้นะคะ นี่คือการตั้งค่าและการดึงฉาก Green Screen ออกด้วยโปรแกรม Kinemaster ทำง่ายๆเท่านี้เราก็จะมีคลิปสวยๆ พร้อมกับใช้ผ้าม่าน ฉากปิดและเปิดที่ทำแจกนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ไฟล์คลิปก็ไปรับได้ที่กลุ่มเรียนฟรีแจกฟรีมือใหม่หัดทำ YouTube ใน Facebook ได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการดึงเสียงมาใช้ให้เรากดไปที่ Media เอ่อ Layer นะคะ แล้วเลือกไฟล์เสียงคลิป นี่คือคลิปมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ให้เรากดไปที่คำว่าแยกเสียงออกมา คลิกเข้าไปนะคะ เราจะได้ไฟล์เสียงเพลงคลิปนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่คลิป แล้วก็กดถังขยะออกไปเลยค่ะ คลิปนี้นะคะจะหายไปจะเหลือแต่เสียง ใครอยากได้เสียงอะไรก็ให้ไปบันทึกคลิปเสียงนั้นมานะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนการเปิดม่านเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็เลื่อนไฟล์คลิปเสียงนี้เข้าไปให้มัน เอ้ย ไฟล์วิดีโอให้มันพอดีกับการเปิดม่าน แล้วก็ขอเลื่อนเพลงนะคะ กดมาที่เพลงค่ะ แล้วเลื่อนไป เอ่อ เราไม่ใช้เพลงทั้งเพลง เราใช้แค่เสียง introduction สั้นๆตอนแรกนะคะ นี่คือไฟล์เสียงเราก็คลิกไปที่ไฟล์เสียงค่ะ แล้วก็เลื่อนไฟล์เสียงไปให้เหลือในระยะเวลาที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือเป็นเสียง introduction นำเข้าสั้นๆค่ะ นี่คือการเลือกไฟล์เสียงมาจากไฟล์วิดีโอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลองฟังดูนะคะตอนนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ
นี่นะคะ อาจจะเสียงยาวไปแล้วก็ดึงให้เข้าให้มันพอดีค่ะ แล้วเปิดฟังดูนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนา
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการวางฉาก ส่วนตอนจบนะคะ ตอนจบก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เราไปที่คลิปที่เราต้องการจะปิดฉากนะคะ แล้วเลื่อนการเล่นคลิปนะคะ กดไปที่ layer สมมุติว่านี่อ่ะจบคลิปแล้วนะคะ เราเลือกไปที่ layer แล้วก็เราเลือกไฟล์วิดีโอที่เป็นฉากจบคลิปค่ะ ก็คือฉากนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขยายฉากให้เต็มค่ะ แล้วกด chroma key เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกดึงสีเขียวออก ตอนนี้สีหลักคือสีเขียว แล้วกดเปิดค่ะ แล้วเราดูนะคะ ฉากปิดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่งถึงลบห้าองศาในวันที่วันถ่ายทำคลิปค่ะ
อ่า ไฟล์มันเล็กไปนะคะ ก็ขยายไฟล์ให้เต็มขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดูตอน อ่า ดูตอนเล่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่งถึงลบห้าองศาในวันที่วันถ่ายทำคลิปค่ะ
อ่า เราจะเห็นว่าสีของสติกเกอร์หรือสีของเอฟเฟกต์มันจาง ให้เรากดมาที่ อ่า คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็น intro แล้วเลือก chroma key แล้วปรับตัวเลข เห็นไหมคะ ตัวเลขที่เราสามารถปรับได้ มันจะทำให้การดึงฉากสีเขียวให้ตัวหนังสือเราชัดขึ้น เท่านี้นะคะ เราก็มีคลิปสำหรับการเข้านำเข้าฉากปิดค่ะ ซึ่งฉากปิดนี้นะคะ จะมีความยาว ยี่สิบสอง วินาทีสำหรับวาง in screen end screen ต่อท้ายคลิปได้เลยค่ะ นี่คือวิธีการทำในโปรแกรม Kinemaster เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูให้จบคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ นี่คือวัฒนธรรมหรือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของในสวีเดนนอร์เวย์ใน เมืองทางตอนเหนือนะคะ ก็จะหิมะนะคะ จะเกาะกันเป็นน้ำแข็งแล้วเขานะคะจะมี ค่ะ แล้วมันก็จะไม่ละลายตลอดหน้าหนาว มันจะมีอายุอยู่แบบนี้แบบไม่ละลายเลย สองสาม เดือนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่งถึงลบ ตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่งถึงลบห้าองศา ตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่งถึงลบห้าองศาในวันที่วันถ่ายทำคลิปค่ะ
ก่อนกดบันทึกคลิปนะคะ จะต้องเช็คความชัดเจนของอ่า สีที่เราดึงสีเขียวออก เราต้องมาปรับแบบนี้นะคะ ทุกท่านต้องเช็คนะคะ เพราะว่าการตัดสีสีเขียวออกบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาก็ได้ค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิลบหนึ่งถึงลบห้าองศาในวันที่วันถ่ายทำคลิปค่ะ
เท่านี้เราก็จะได้คลิปที่สมบูรณ์แบบและสติกเกอร์ชัดเจนแบบนี้นะคะ เช็คก่อนกดบันทึกค่ะ นี่เป็นเทคนิคในการพัฒนาคลิป ใครรู้เทคนิคการใช้ Green Screen แล้ว มีทั้งช่อง YouTube ของคนไทยเองนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์กราฟิก คนที่ทำเป็นนักคอมพิวเตอร์กราฟิกของวันเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกแบบง่ายๆ สิ่งที่วันทำคือสอนทำง่ายๆมาก ใครอยากทำเองนะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่าสร้างฉาก CG ด้วยตัวเอง หรือทำฉาก Green Screen ด้วยตัวเอง ก็จะเจอคลิปที่วันสอนทำง่ายมากในมือถือทำผ่านโปรแกรม PicsArt Facebook และ iMovie เท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากเอาฉากที่วันแจกนะคะ ไปใช้ ลองพิมพ์คำว่าแจกฉาก Green Screen หรือแจก Introduction แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้ม จะเห็นคลิปที่วันแจกเยอะมาก สำหรับใครที่ใช้ Facebook แล้วอยากดูดคลิปหรืออยากบันทึกคลิปด้วยตัวเอง ดูเข้าไปใต้คลิปนะคะ จะเจอ Facebook ลิงก์ไปที่กลุ่ม เรียนฟรีแจกฟรีมือใหม่หัดทำ YouTube วันจะวางคลิปไว้ที่นั่น ส่วนคนที่บันทึกคลิปด้วยตัวเองไม่เป็น ก็ส่ง inbox หาวันว่าต้องการฉากไหน ถ้าวันมีในเครื่อง วันจะส่งให้ใน inbox Messenger แล้วเราจะสามารถกดบันทึกได้ด้วยตัวเองค่ะ นี่คือเทคนิคที่ดีที่นำมาบอกมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่าน พัฒนาช่องไปด้วยตัวเองทุกเทคนิคที่เกี่ยวกับการเปิดสร้างรายได้อย่างมั่นคงในอนาคต วันจะเอามาแชร์เป็นเทคนิคที่นี่จากมาดามบ้านนาสวีเดนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกชาติทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า